พ่อกัน เหนือเงินผู้ชม สวย คมชัด สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าเหนือเงินผู้ชม สึกผู้ชม พระใช้คนโบราณขอบ ข้างกระบอกผู้ชม ข้างกระบอกเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมข้างกระบอก หาดูได้ยากผู้ชม เหนือเงินผู้ชม พระสึกอยู่หน่อยผู้ชม ตัวหนังสือ ผู้ชม ภาพซ้อนผู้ชม ขอบภาพซ้อน ซ้อน ปั๊ม เนี่ย เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ ขอบ สวยที่สุดผู้ชม ข้างกระบอกผู้ชม นี่ข้างกระบอก ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม ข้างกระบอก สวยที่สุดผู้ชมนี่ข้างกระบอก เหนือเงินผู้ชมข้างกระบอก มาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมข้างกระบอก เหนือเงินจะหนาหน่อยผู้ชม แต่ขาข้างกระบอก มาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม หาดูได้ยากพระสวยๆผู้ชมเหนือเงิน ผู้ชม สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งข้างกระบอกของชมเหนือเงิน สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ